นะโมตัสสะมะอะอุนะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะมะอะอุขอให้พยันอันตรายต่างๆอย่าได้มาก้ำกายข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุผม YouTube ช่องนักบุญพเนจร ก็เดินทางล่อนเล่พเนจรครับมาตามอัตยภาพครับผมคาถาที่สวดไปเมื่อกี้นี้ก็คือคาถาขอพรพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ขอพรพระคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านช่วยปกปักรักษาครับ เป็นความเชื่อของนักบุญพเนจรครับ ว่าคาถาบางคาถาจะสามารถป้องกันพยันอันตรายต่างๆได้ แล้วก็คาถาบางคาถาจะสามารถสร้างศีลสติแล้วก็สมาธิได้ครับ หากใครอยากลองเอาไปใช้ดูก็ใช้ได้ครับ สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะครับนั่งสมาธิสักสิบห้านาทีครับผมตื่นเช้าขึ้นมาจิตใจของท่านก็จะแจ่มใสและก็ปลอดโปร่งครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูครับกับสภาวะช่วงนี้อย่าคิดอะไรมากอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดครับผม เอาเป็นว่า เราแค่ทำดีแล้วก็อยู่สังคมแล้วก็ใช้จ่ายอย่างประหยัดหน่อยแล้วก็อยู่ในสังคมอย่างปกติสุข อย่าไปทำก่อกรรมใดๆก็พอแล้วก็รู้สึกมีความสุขแล้วครับผม ก็นักบุญพเนจรก็ทำอย่างนั้นอยู่แต่ตอนนี้มันมีงานก่อสร้างอยู่ข้างหน้าผมก็เขาก็ทำงานก่อสร้างกันแล้วครับ ก็บ้านเมืองเราก็ต้องพัฒนาไปเรื่อย <coughs> และเป็นงานก่อสร้างที่พัฒนาไปนะครับ ก็ทำถนนตีเส้นถนนอะไรประมาณนี้แล้วก็ระบายน้ำออกจากท่ออะไรประมาณนี้ครับก็ พัฒนาบ้านเมืองไปด้วยกับสภาวะสภาวะโควิด สิบเก้า ครับผม ครับ ก็คลิปคลิปนี้ ผมก็จะพูดประเด็นข่าว คดีของน้องชมพู่ครับเด็กหญิงวัยสามขวบที่หายออกไปจากบ้านสี่วันนะครับก็เป็นประเด็นดังมาตลอดช่วงระยะเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าวันแล้วเอาเป็นว่า คดีของน้องชมพู่เนี่ยยังเป็นปริศนาอยู่แล้วก็ปริศนานี้ใครจะเป็นคนหาคำตอบ กับจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายในคดีของน้องชมพู่เราก็ต้องมาดูกันครับผมคดีน้องชมพู่เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมอ่าครับ วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกสาม ครับ น้องหายไปสี่วันครับไปพบร่างน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ วันที่สิบสี่พฤษภาคม เอาเป็นว่า ก็ตามกันมาแล้วก็เจ้าหน้าที่เจ้าของคดีก็เก็บรวบรวมพยานหลักฐานในพื้นที่เกิดเหตุอ่าไม่ว่าจะเป็นเก็บพยานหลักฐาน ดี เอ็น เอ ในหมู่บ้าน อ่าบนภูเหล็กไฟเองนะครับ แล้วก็หาพยานหลักฐานตามพื้นที่ใกล้เคียงป่ายางสวนมันอะไรประมาณนี้นะครับแต่สุดท้าย เจ้าหน้าที่บอกว่า พบบุคคลต้องสงสัย แต่พยานหลักฐานเนี่ย ไม่สามารถไปถึงตัวได้หรือพยานหลักฐานไม่เพียงพอครับเพราะว่าผลตรวจ ผลตรวจร่างของน้องชมพู่ที่โรงพยาบาลสามโรงพยาบาลระบุว่า ไม่พบ ดี เอ็น เอ ของบุคคลต้องสงสัยและไม่พบ ร่องรอยผิดปกตินะครับผม เอาเป็นว่าคดีของน้องชมพู่เนี่ย ก็เป็นปริศนาโดยตรงและก็พยานหลักฐาน พยานปากสำคัญที่เห็นบุคคล ที่จะอุ้มน้องชมพู่ไป ก็ไม่มีพยานคนใดยืนยันว่าเห็นบุคคลที่อุ้มน้องชมพู่ไปอย่างชัดเจนครับผม และคดีของน้องชมพู่เนี่ยก็ยาวนานมา จนเป็นกกอกเดอะซีรีส์หรือเหมือนละครละครเรื่องหนึ่งเป็นภาคต่อกันมานะครับผู้คนในสังคม จดจ้องอยู่ว่าคดีน้องชมพู่นี้จะจบยังไงและใครเป็นบุคคลต้องสงสัยในคดีน้องชมพู่ทุกคนในสังคมจดจ้องและก็ตามกันอยู่ว่าคือใคร แต่เอาเป็นว่าสุดท้าย เจ้าหน้าที่เจ้าของคดีก็ยังไม่ได้มาออกแถลงอะไรต่างๆเลย เอาเป็นว่าคดีที่มันเกิดขึ้น คดีของน้องชมพู่ ก็ต้อง เป็นปริศนาต่อไป ทีนี้ มันก็มีเคสที่ครอบครัวน้องชมพู่หรือแม่น้องชมพู่ไปสงสัยลุงพลนายชัยพลวิภาหรือลุงเขยของน้องชมพู่ ลุงพลหลั่งน้ำตาในรายการดัง กลายเป็นกระแสย้อนกลับ มาทำให้ตัวลุงพลดังเปรี้ยง มีคนจ้างงานออกงานอีเวนต์ได้เงินเป็นหลักล้านเอาง่ายๆครับ คนเราฟ้าลิขิตมาแล้วก็มิอาจเปลี่ยนฟ้าได้ลุงพลจะดังคราวนี้ก็ด้วยดวงชะตาที่เขาต้องดัง ด้วยความจริงใจของเขาหรือความบริสุทธิ์ใจของเขาก็ช่างคนในสังคมมองเห็นสิ่งที่เขาเป็นมองเห็นสิ่งที่เขาได้รับ เอาเป็นว่า คนติดตามและคนสนใจเขาเป็นหลักล้าน กลายเป็นจุดให้ลุงพลดังแต่กระแสด้านหนึ่งก็ย้อนกลับมาว่า แบนลุงพลโดยจะไม่สินค้าใช้สินค้า ที่ตัวลุงพลเอง เป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาเพราะเหตุผลเรื่องใดครับใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเพราะว่า คดีของน้องชมพู่ยังไม่จบและยังเป็นปริศนาอยู่ เหมือนอย่างที่มีช่างภาพท่านหนึ่ง ในข่าวช่องหนึ่งออกมาเผยว่าการนำเสนอข่าวที่เกี่ยวข้องกับลุงพลหรือข่าวคดีน้องชมพู่มันเป็นการบิดเบือนสังคมและจดจ้องและสร้างเรตติ้งให้กับตัวลุงพลดังนั้นนักข่าวคนนั้นเห็นความจริงของสังคม จึงได้ผันตัวออกจากการทำข่าวคดีของน้องชมพู่กลายเป็นว่าคดีของน้องชมพู่กลายเป็นละครเรื่องหนึ่งเป็นกกอกเดอะซีรีส์คนในสังคมติดตามบางคนก็ติดตาม บางหลายๆคนก็เบื่อหลายๆคนบางคนก็เบื่อกับคดีน้องชมพู่เพราะว่ามันเป็นคดีที่ตามแล้วก็เจอหลักฐานใหม่ๆเรื่อยๆและก็ยังไม่ พบเป้าหมาย ที่ว่าจะจบในคดีของน้องชมพู่ครับผมก็เอาเป็นว่าคดีของน้องชมพู่ก็เกิดตัวละครหลายตัวครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณอุ๊บจะมาสร้างหนังให้อ่า คดีน้องชมพู่ที่กกอกหรือซีรีส์ไม่ว่าจะเป็นหมอปลาลงมาในพื้นที่เองแล้วก็บอกว่าถ้าลุงพลโดนคดีก็จะออกเงินเอาที่ไปขายมาช่วยประกันตัวลุงพลอ่าจากไทม์ไลน์ข่าวมันเป็นอย่างนั้นแล้วก็หมอปลาจะอยู่เคียงข้างลุงพลตลอด ก็ไปไหนมาไหนไม่ว่าจะเป็นหมอปลาแล้วก็นักข่าวท่านหนึ่งก็ อยู่เคียงข้างลุงพลแล้วก็สร้างเรตติ้งให้กับลุงพลขึ้นมา กลายเป็นลุงพลกลายเป็นเซเลบคนดัง ทำเงินเป็นหลักล้านทุกคนจดจ้องและสนใจเอาเป็นว่านักบุญพเนจรก็จะวิเคราะห์และก็วิจารณ์ตามไทม์ไลน์ข่าวเพราะว่าในรูปข่าวมันบอกหลักความเป็นจริงอยู่แล้วนะครับผมเอาเป็นว่าจากคดีของน้องชมพู่เนี่ย มันก็มีหลักฐานใหม่เพิ่มขึ้น มาไม่ว่าจะเป็นอ่าอ่าไอ้โม่งสีม่วงสองคนที่เห็นอ่าขับรถไปทางโรงเรียนและพาเด็กไปอะไรประมาณนี้มันก็มีขึ้นมาแต่ว่าสุดท้ายก็ไปจบลงที่ ไม่เจอบุคคลโม่งนั้น แล้วก็ไปตาม หมู่บ้านก็ไม่พบ พยานหลักฐานใดๆที่บ่งชี้ได้ว่ามันมีบุคคล บุคคลนั้นอุ้มน้องชมพู่ไปจากไทม์ไลน์ แต่เอาง่ายๆครับต่อให้เปลี่ยนชุดสืบสวนสอบสวนไปแล้วมันก็ยังเป็นปริศนาอยู่คดีของน้องชมพู่ทีนี้ ตอนนี้ล่าสุดล่าสุดเลยหมอปลามือปราบสัมภเวสีผู้ที่คร่ำหวอดกับปราบวิญญาณนู่นนั่นนี่แต่กลายเป็นว่าตอนนี้ หมอปลากลายมาเป็นนักสืบในคดีของน้องชมพู่อ่าโอเค ทุกคนสามารถวิจารณ์ทุกคนสามารถให้รายละเอียดและเห็นผลได้ จนสุดท้าย หมอปลาแนะนำลุงพลให้ไปฟ้องคุณอัจฉริยะ อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ชมรมช่วยเหลือเหยื่อเหยื่ออาชญากรรมเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าคุณอัจฉริยะเนี่ย ไปชี้อ่าไปชี้ว่าลุงพลมีหนี้สินก่อนน้องชมพู่จะหายไปเรื่องหนี้สินต่างๆแต่ลุงพลออกมาปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริง ลุงพลเป็นคนดังและเป็นเซเลบแล้วจึงมองว่าตัวเขาเองเนี่ยทำให้เขา เสียเกียรติอ่าทำให้เขาเสื่อมเกียรติก็คือการเป็นคนดังแล้วเขาก็เสียชื่อเสียงในสังคมอ่าก็เสื่อมเกียรติก็เลยฟ้องคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ทันทีนะครับแล้วก็ทีมทนายก็มาเต็มที่แหละครับมาช่วยกันอ่าก็เหมือนลุงพลดังแล้วก็เกาะกระแสหมอปลาทนายตั้มอ่าทนายรณรงค์และก็ทีมทนายเพื่อนทนายอีกเข้ามาก็เป็นเหมือนละครอีกฉากหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับคนในสังคมก็เริ่มเอ้ย รู้สึกว่าลุงพลเปลี่ยนไปลุงพลกะจาก character ที่เป็น ลุงผู้น่าสงสารและก็หลั่งน้ำตากลายเป็นลุงผู้แบบ มีอารมณ์เมื่อตัวเองเป็นคนดังแล้ว ทุกคนครับ เมื่อดังแล้ว ก็ต้องลืมตัว เมื่อดังแล้ว ก็อย่าลุ่มหลงในความดังดังได้ก็ดับได้ครับผมมันเป็นเรื่องปกติเอาเป็นว่า ก็ใช้วิจารณ์ในการรับชมรับฟังใครชื่นชอบลุงพลก็ตามที่เขาชอบครับใครที่อยู่อีกฝ่ายหนึ่งหรือ เบื่อกับข่าวเนาะคดีน้องชมพู่ก็ฟังตามเหตุและผลครับแต่ต้องขอขอบคุณท่านที่กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube ของนักบุญพเนจรครับวิเคราะห์ประเด็นดังวิเคราะห์ข่าวดังให้อุทาหรณ์แก่สังคมครับผมเอาเป็นว่าสังคมนี้ มันก็ไม่ได้ มีอะไรมากมาย เท่ากับการ ใช้ชีวิตรอดและเอาตัวรอดให้อยู่ในสังคมนี้และก็ป้องกันภัยตัวเองครับ สุดท้ายล่าสุด หมอปลาออกมาเผยคลิปเสียงนะครับ คลิปเสียงปริศนา ที่หมอปลาบอกว่ามีพลเมืองดีนำมาให้หมอปลานะครับ เพื่อจะเปิดยืนยันความบริสุทธิ์ของลุงพลนะครับโดยคลิปเสียงนั้น พูดในทำนองนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนักบุญพเนจรนะครับ คลิปเสียงนั้นพูดในทำนองว่าการที่คดีน้องชมพู่ มีคนออกมาสงสัยตัวลุงพลเนี่ย เพื่อจะสร้างอ่าสร้างสตอรี่ขึ้นมาให้สงสัยลุงพลเพื่อให้ บุคคลผู้ต้องสงสัยตัวจริงนั้น ครับ ตายใจอ่าคือให้บุคคลผู้ต้องสงสัยจริงนั้นชะล่าใจอ่าไม่ระวังตัวแล้วก็เผยตัวออกมา คือเป็นเหมือนละครฉากหนึ่งอ่าสร้างสตอรี่ขึ้นมาสร้างบุคคลปริศนาขึ้นมาบุคคลหนึ่งก็คือลุงพลให้มาเป็นอ่าตัวบุคคลผู้ต้องสงสัยให้ครอบครัวแม่น้องชมพู่มาต้องสงสัยอะไรประมาณเนี้ยมันเป็นคำพูดที่ออกมาจากคลิปเสียงครับเป็นสตอรี่ขึ้นมาอ่าโดยมีคนคุยกันระหว่างหญิงชายนะครับผมเอาเป็นว่าคลิปเสียงนั้นจะเป็นจริงหรือเปล่าหรือไม่ที่หมอปลามาเปิดหรือจะเป็นแนวทางสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมให้กับเจ้าหน้าที่ หรืออะไรยังไง ก็ไม่เกี่ยวกับ รูปคดีของเจ้าหน้าที่นะครับ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะพิจารณาเองเพราะว่าสำนวนทุกอย่างในคดีของน้องชมพู่เนี่ยอยู่กับทางเจ้าหน้าที่หมดแล้วเอาเป็นว่าคลิปเสียงปริศนานั้นที่หมอปลาเอามาเปิดหมอปลาก็เอามาเปิดเพื่ออะไรครับ ถ้าคนมองเห็นหรือคนรู้ความเป็นจริงก็คือ หมอปลาก็ต้องสร้าง ยอดไลค์ยอดแชร์ให้หน่อยก็คือเหมือนเอามาปกป้องลุงพลด้วยอ่าก็คือเอามาให้ว่าอยู่เคียงข้างลุงพลแล้วก็ ให้ลุงพล เหมือนผู้บริสุทธิ์นะฮะ จริงๆความเป็นจริงมันก็ทำได้ครับเรามีคลิปเสียงหมอปลามีคลิปเสียงก็ไปเปิดในช่อง YouTube ของตัวเองเพื่อให้คนได้มาฟังด้วยแล้วก็ได้ยอดไลค์ยอดแชร์ด้วยมันเป็นเรื่องปกติครับที่การสร้างยอดไลค์เขาก็ต้องหารายได้ด้วยหมอปลามันเป็นเรื่องปกติ เอา เอาเป็นว่า คลิปเสียงนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยจะเอาไปช่วยประกอบสำนวนคดีหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับ เจ้าหน้าที่เจ้าของคดีเท่านั้นนะครับ การสืบสวนสอบสวนทุกอย่างและก็สำนวนคดีทุกอย่างต้องฟังจากเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่จะเป็นคนแถลงคดีของน้องชมพู่เองนะครับแต่ทีนี้ จากไทม์ไลน์ข่าวช่องช่องหนึ่งไปจับจ้องแล้วก็คุยกับลุงพลว่าอ่ะถ้ามันเป็นอย่างที่คลิปเสียงพูดจริงๆว่าใช้ลุงพลเป็นบุคคลต้องสงสัยตั้งเป็นตุ๊กตาขึ้นมาเพื่อล่อ เพื่อล่อให้บุคคลต้องสงสัยตัวจริงปรากฏตัว แล้วก็ จะนำไปดำเนินคดีได้ ลุงพลบอกว่าก็ลุงพลก็ก้มหน้าเหมือนสไตล์ที่ลุงพลทำแหละครับคือตอนนี้ลุงพลเป็นยิ่งกว่าดาราก็คือดารามันจะต้องมี character แล้วก็ต้องแสดงได้ทุกบทบาทลุงพลก็จะพูดขึ้นมาคำหนึ่งว่าลุงพลก็จะรู้สึกเสียใจแหม ลุงพลก็จะรู้สึกเสียใจที่เขาต้องอ่า คือ ทำให้ครอบครัวของเขาเนี่ยคือต้องออกมาจากครอบครัวอะไรประมาณนี้เขาก็แบบทำ story ให้คนสงสารเหมือนครั้งที่ลุงพลขึ้นไปบนเวทีบอกว่าอยากให้ครอบครัวรักเขาเหมือนคนที่มามาพบเขาอะไรประมาณนี้เหมือนลุงพลเป็นดาราดังนะครับถ้าคนที่มองออกคือหนึ่งการแสดงความจริงใจไม่ต้องทำเอฟเฟกต์มากมายครับการแสดงความจริงใจไม่ต้องทำเอฟเฟกต์มากมายเพราะว่าเหมือนที่นักข่าวคนนั้นพูดอยู่แล้วว่าคือหนึ่งการนำเสนอข่าวของบางช่องเนี่ย ผู้ใหญ่ของช่องเนี่ยต้องการเรตติ้งอ่าให้นำเสนอข่าวในตัวลุงพลแล้วก็นำเสนอข่าวคดีน้องชมพู่ต้องการเรตติ้ง ก็ต้องการเงินมาจ่ายพนักงานในบริษัทนะครับมันก็เป็นเรื่องปกติครับเราก็มองว่าสังคมโซเชียลเราอยากดูเราก็ดูได้มันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเขาต้องนำเสนอในช่อง YouTube ไทม์ไลน์ข่าวเพื่อจะให้คนติดตามจะได้มีโฆษณามีอะไรต่างๆมาก็เหมือนนักบุญพเนจรนะครับขอให้ติดตามนักบุญพเนจรเยอะๆจะได้มีโฆษณาเข้ามาเยอะๆมีคนติดต่องานมาและเงินส่วนที่เหลือนักบุญพเนจรพอมีรายได้ที่ดีแล้วเงินส่วนที่เหลือในกระเป๋า ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ จะขอออกเดินทางช่วยเหลือบุคคลอื่นครับผม ช่วยเหลือเด็กในลาวช่วยเหลือเด็กที่ภาคเหนือช่วยเหลือเด็กในภาคใต้ช่วยเหลือเด็กใน ที่ลำบากเอาเป็นว่านักบุญพเนจรมีเป้าหมายที่จะทำขอให้สิ่งที่นักบุญพเนจรขอนั้นประสบความสำเร็จครับผม เอาเป็นว่าคลิปเสียงที่หมอปลามาเปิดจะเป็นความจริงหรือไม่หรือเป็นการคุยกัน เล่นๆหรือคุยกันแบบแค่แสดงความคิดเห็นของคลิปเสียงปริศนาของชายหญิงนะครับก็เอาเป็นว่าเราก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแต่หลักความเป็นจริงเราก็ต้องเชื่อในพยานหลักฐานที่เจ้าหน้าที่เจ้าของคดีมีอยู่แล้วก็เชื่อในพยานหลักฐานที่เจ้าหน้าที่ หามานะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอว่าเจ้าหน้าที่จะสรุปกับคดีของน้องชมพู่ยังไงเราต้องรอสรุปจากตรงนี้นะครับให้คนในสังคมที่เฝ้ารอกับคดีน้องชมพู่และอีกหลายๆคน กับคดีน้องชมพู่ที่กลายเป็นคือเบื่อแล้วก็คือ อิ่มกับคดีน้องชมพู่แล้ว ก็ขอให้ท่าน ตามดูว่าคดีน้องชมพู่คดีเด็กหายปริศนาจะจบลงยังไงนะครับก็ลองตามดูครับ คดีน้องชมพู่ ขอให้ทุกคนจงตั้งมั่นในความดีครับนะโมพุทธายะสะสุมังขอให้ความโชคดีและความดวงดีจงบังเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดีจงทำดีจงทำดีสาธุ